เจ๊หมู ให้เจ๊หมู ให้เจ๊หมู ออนซ่อนคักแม่เพิ่นออนซ่อนหมา ออนซ่อนลูกชาย เจ๊หมู เจ๊หมู แม่เข้าป่า แม่ไปหาผักป่ามากินนู่น ลูกชายก็รออยู่บ้านเถอะ ลูกชายก็รอแม่อยู่บ้านเด้อลูกเถงอะเถงเถงโอเชดบาเถงอะเถงเถงโอเชดบาเถงอันนั้นตุ่มโอ้ โอ้ พ่อด่าไหมนอนแบบนี้พ่อจะด่าไหมคะสกปรกเกินไปแล้วพ่อจะด่าหนูเลยนะ เว้ย ให้นอนด้วยหรอกแบบนี้ไม่ให้นอนด้วย ใครเป็นคนถูบ้านบอกแม่ก่อนใครถูบ้านเอ้ย มันบ่สนใจแล้ว <laughs> ว่าตอนนี้ ใครจะถูบ้านไม่สนใจครับผม ผมจะเล่นดินนะครับผม ก็ฝนเพิ่งหยุดตกเนาะมันก็แฉะสิมันก็เล่นดินทีนี้ ไอหมาตัวนี่ตกบันไดเพราะไอหมาตัวนี้ เอาเถงอะเถงเถงอะเถงเถงโอเชบาเถงโอเชงบาเชงบาเชงบาเชง โอ้ยโอ้ย พูดกับสัตว์เลี้ยงต้องมีเสียงหนึ่งเสียงสองเสียงสามเสียงสี่จนถึงระดับสิบนะคะ โอ้ย <laughs> เนี่ยเขาเป็นเพื่อนฉันพี่น้องเออฉันไม่มีเพื่อน อาศัยอยู่ในอเมริกาบ้านป่าไม่มีเพื่อน ฉันก็มีหมามีแมวเป็นเพื่อนครับใช่ไหมครับผม อืม เถงอะเถงเถงอะเถงเถงมานี่มาลูกมาหาพี่พี่มานี่พี่พี่ เฮ้ย มานี่เลย มานี่เลยกินอะไรสกปรกตรงนั้นแม่ไม่ให้กินนะมานี่เลยเฮ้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  no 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 มานี่เลยมานี่